สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sport Club สำหรับคนรักกีฬานะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดกันที่เรื่องราวของปอล ป็อกบากองกลางของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของการต่อสัญญาแต่อย่างใด หลังจากที่เปิดฤดูกาลมานัดแรกครับ เขาโชว์ฟอร์มเทพจริงๆ ทำคนเดียว 4 แอสซิสต์ซึ่งจริงๆแล้วก็มากกว่าเขาเล่นทั้งฤดูกาลของฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลที่แล้วเขาทำไปแค่ 3 แอสซิสต์เท่านั้น เปิดสนามในฤดูกาลนี้เขาทำไปถึง 4 แอสซิสต์ก็ทำให้แฟนๆ อยากให้ป็อกบาเนี่ยต่อสัญญาอยู่กับทีม ซึ่งทางต้นสังกัดเอง ซึ่งทางแมนยูเองก็ต้องการให้ป็อกบาต่อสัญญากับทีมก่อน วันที่ 31 สิงหาก็คือก่อนตลาดนักเตะยุโรปปิด ซึ่งป็อกบาเองก็มีข่าวกับหลายๆสโมสร โดยเฉพาะทีมปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงเรอัลมาดริดเนี่ยก็อยากได้ป็อกบาไปร่วมทีมนะครับ แต่ว่าทั้ง2ทีมก็อยากได้ป็อกบาแบบฟรีๆล่าสุดครับสื่อต่างประเทศก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ป็อกบาได้พิจารณาแล้วครับ โดยสัญญาฉบับนี้ป็อกบาจะได้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดของสโมสรด้วย พร้อมกับสัญญา 5 ปีก็คือสัญญา 4 ปี แล้วก็พร้อมออปชั่นต่อสัญญาอีก 1 ปี แล้วก็เสนอค่าเหนื่อยที่ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ป็อกบาเนี่ยก็เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยตอนนี้เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 290,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งทางยูไนเต็ดเองเนี่ยต้องการให้ป็อกบาต่อสัญญาไปก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลงครับ แต่ว่าทางป็อกบาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีหรือตอบรับกลับมาแต่อย่างใด ซึ่งถ้าป็อกบารับข้อเสนอนี้คือ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรครับ มากกว่าดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูที่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ โดยรายงานเนี่ยก็ระบุว่าป็อกบาจะใช้เวลาในการประเมินสัญญาใหม่ของตัวเองเนี่ยออกไปอีกสักระยะ นั่นก็คือยังไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า รวมถึงเรอัลมาดริดด้วยครับที่เขาอยากได้ตัวปอล ป็อกบามาร่วมทีมแบบฟรีๆนะครับ เพราะว่าล่าสุดวันนี้ทางสื่อของสเปนก็รายงานว่ามาดริดเนี่ยเตรียมแผนที่จะเซ็นนักเตะเข้าทีมหลายรายครับ หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของป็อกบา ร่วมกับทางเอ็มบัปเป้ โกเลสกา ลูดิเกอร์ แล้วก็คามาวินกา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นรายชื่อนักเตะที่ใกล้จะหมดสัญญากับต้นสังกัด ผมเชื่อว่าถ้าทางป็อกบาเนี่ยยังไม่ต่อสัญญากับทางยูไนเต็ดเร็วๆเนี่ยอีกไม่นานทางมาดริดก็น่าจะมีการเจรจา ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าป็อกบาเนี่ยจะพิจารณายังไง แต่ผมเชื่อว่าส่วนตัวแล้วป็อกบาเองก็คงอยากที่จะอยู่กับต้นสังกัดต่อไป ดูจากฟอร์มการเล่นในนัดแรกที่เขาทำผลงานได้อย่างดีเลยนะทำแอสซิสต์ไปทั้งหมด 4 ลูกเนี่ยใครที่ได้ดูเกมในวันนั้นก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเล่นเขาทุ่มเทเพื่อทีมขนาดไหนลึกๆแล้วก็เชื่อว่าตัวเขาเองก็ยังอยากที่จะอยู่กับต้นสังกัดถ้าเป็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วผมเชื่อว่าทางป็อกบาไปแน่นอนแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของทีมมันเปลี่ยนไปบรรยากาศของทีมดีขึ้นสปิริตทีมดีขึ้นตั้งแต่เฟอร์นันเดสย้ายมาร่วมทีมป็อกบาก็แสดงเห็นแล้วว่าเขาเล่นร่วมกับเฟอร์นันเดสได้ดีขนาดไหน เช่นเดียวกับพอสโคอดีตตำนานนักเตะของแมนยูก็ออกมาให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเขาก็เชื่อว่าป็อกบาน่าจะอยู่กับทีมต่อไป 2-3 ปีที่แล้วทีมมีปัญหา สปิริตทีมไม่ดีฟอร์มการเล่นไม่ดีแต่ว่าตอนนี้มันแตกต่างกันทุกอย่างมาดีขึ้นผลงานมาดีขึ้นพอสโคเองก็หวังว่าป็อกบาจะตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางป็อกบาจะตัดสินใจยังไงกับค่าเหนื่อย 400,000 ปอนด์ที่ทางยูไนเต็ดตัดสินใจมอบให้ จะปฏิเสธหรือว่าจะมีการพูดคุยอะไรยังไงก็เดี๋ยวจับตาดูกันอีกทีแล้วกันอีกข่าวหนึ่งที่นำมาฝากกันก็คือเรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาจจะกลับมาซ้อมได้อีกครั้งในก่อนสิ้นเดือนนี้ครับสื่อต่างประเทศก็รายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกของทางยูไนเต็ด อาจจะกลับมาซ้อมได้อีกครั้งในสิ้นเดือนนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางแรชฟอร์ดเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดที่หัวไหล่เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนและตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวของแรชฟอร์ดเองก็ฟื้นร่างกายได้อย่างรวดเร็วครับรายงานระบุว่าแรชฟอร์ดอาจจะกลับมาลงซ้อมเบาๆได้ภายใน 10 วันข้างหน้าซึ่งเร็วกว่ากำหนดเดิมที่คาดหมายเอาไว้นะครับทางสโมสรก็ยินดีกับการที่แรชฟอร์ดเนี่ย ฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าตอนนี้จะยังคงใช้ที่คล้องแขนอยู่ก็ตามนะครับเชื่อว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของแรชฟอร์ดก็น่าจะทุเลาลงแล้วรายงานก็ ยังบอกอีกว่า
Marcus Rashford
ทางแรชฟอร์ด
still wriggling, he's gone over.
เนี่ยจะได้รับการบำบัดสัปดาห์ละ
Anthony Taylor looks away.
2 ครั้งนะจากโปรแกรมพิเศษที่ทางต้นสังกัด
Again, that'll be worthy of examination.
เนี่ย
Rashford just tried to get through the gap.
จัดให้
It was he that went across him,
ก็หวังว่าจะเห็นทางแรชฟอร์ดกลับมาลง
and that looks as if he was impeding him.
สนามได้อีกครั้งก่อนสิ้น
He
เดือนกันยายนก็เท่ากับว่า
stopped his run.
ถ้าเกิดแรชฟอร์ดเนี่ยเข้าโปรแกรมพิเศษที่ทางแมนยูจัดให้จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ย
Caught him around the knee area.
กลับมาลงสนามได้
Manchester United have been awarded 7.
เร็วกว่ากำหนดการเดิม 1 เดือน แฟนแมนยูคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็เม้นมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะ
Rashford rolls in for the Reds.
ครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผมนำมาฝากกันในวัน นี้ครับสุดสัปดาห์นี้ก็ลุ้นกันนะครับกับโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะต้องพบกับเซาท์แฮมป์ตันฟอร์มกำลังดีขนาดนี้ผลงานจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
And they lead.
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ ทรูวิชั่น